Last soul Mine คุณผีขี้เหงากับเขาคนโสด ตอนที่ 2 Declare war on the bull หลังจากที่ผม ไอ้กิจ ไอ้ซน ไอ้คุณ เล่นตลกโชว์เพื่อนๆพี่ๆจนหนำใจแล้ว ก็พากันมานั่งหอบเป็นลูกหมาอยู่ข้างคณะ ในใจตอนนี้ยังก่นด่าไอ้กระทิงโหดไม่หยุด มึงนะมึง เออ พวกมึงรู้จักไอ้กระทิงโหดแค่ไหนวะ ผมนั่งก่นด่าอยู่ในใจสักพัก ก็หันไปถามเพื่อน ที่มันนั่งหอบอะไรไม่ต่างกันนัก เชี่ย มึงกล้าเรียกพี่กระทิงแบบนั้นเลยเหรอวะ ไอ้ซนทำหน้าตกใจ แต่ไอ้กิจมันคงชินแล้วที่ผมเรียกแบบนี้ เลยไม่ได้มีท่าทีตกใจอะไรนัก พี่ทิงอะเหรอ กูรู้มาว่าพี่เขาโหด แถมยังนักเลงอีก ได้ข่าวว่าตอนสมัยเรียนอยู่ที่เก่า พี่แกเป็นเด็กช่างไง ชอบยกพวกไปตีวิทยาลัยใกล้ๆ คือแบบพี่เขาโคตรเป็นตำนานอะ ไอ้คุณอธิบาย ก่อนที่พวกเราสามคนจะมองด้วยอาการงงๆ มึงรู้ได้ไงเนี่ย ไอ้กิจถาม ก็เขาเป็นรุ่นพี่ที่วิทยาลัยเก่ากูอะ พี่เขาดังจะตาย ไอ้คุณตอบ อืม ดังในเรื่องชกต่อยชาวบ้านนี่เอง ไอ้ซนพูดก่อนที่ศอกของไอ้คุณจะกระแทกไปยังท้องของไอ้ซนไม่แรงนัก โอ๊ย ไอ้คุณ มึงสอกกูทำไมเนี่ย ไอ้ซนว่าไม่จริงจังนัก ถ้าพี่เขามาได้ยิน มึงโดนซ่อมหนักแน่ ไอ้คุณหันไปตอบ แล้วมึงอะซน ไอ้กิจด้วย รู้จักมันแค่ไหน ผมถาม ไม่รู้ว่าตอนนี้กลายเป็นจับกลุ่มนินทาไอ้กระทิงโหดไปได้ยังไง กูรู้จักแค่เขาเป็นเฮดของวิศวะ ไอ้กิจตอบ เออ กูก็รู้พอๆกัน แต่กูได้ยินมาว่าพี่เขาแม่งอย่างเจ้าชู้อ่ะ เห็นได้ข่าวว่าสาวๆนี่ วิ่งเข้าหาไม่เว้นแต่ละวันอ่ะ ไอ้ซนพูด เออ ว่าแต่มึงอยากรู้ไปทำไมวะ ไอ้คุณสงสัย เออ นั่นดิ มึงทำไมถึงสนใจพี่เขาขนาดนี้วะ ไอ้กิจหันมามองหน้าผมด้วยสายตาที่จะเอาคำตอบ กูแค่อยากรู้ว่ามันเป็นใคร เท่านั้นแหละ ผมตอบ เพื่อนของผมในกลุ่ม เท่าที่เห็นตอนนี้ คนแรก ไอ้กิจ ไอ้นี่ดูเป็นผู้ชายที่หน้าตาดีปานกลาง ผิวแทนหน้าไทยแท้ ตาคม ดูเข้าถึงง่าย เวลาว่างชอบหยิบโทรศัพท์มือถือ ขึ้นมาแชทกับสาวที่มันสต็อกไว้ประมาณ 20 คน ตัวเลขนี้มันบอกเอง แต่คงโม้ให้ดูเวอร์ไปเท่านั้นแหละ เวลาตั้งใจทำอะไร มันจะทำสุดความสามารถ สังเกตได้จากงานที่อาจารย์สั่ง คำสั่งรุ่นพี่ หรือไม่เว้นแม้แต่เด็ก10 ขวบที่ขอให้มันช่วย มันก็ช่วยอย่างสุดความสามารถ แถมดูเป็นคนที่ถึงแม้จะทำอะไรจริงจัง แต่ตรงข้ามกับบุคลิกแม่งสุดๆ เพราะภายนอกที่แสดงออกมานั้นดูไร้สาระชิบหาย คนที่สอง ไอ้ซน นิสัยซนสมชื่อ พูดเก่งออกแนวเป็นคนเฮฮา friendly energy สูง คือแบบดูมันมีพลังที่จะทำให้รอบตัวสนุกไปกับมัน คนสุดท้ายไอ้คุณ ดูดีลูกคุณหนู บุคลิกดูอ่อนโยน พูดน้อย แต่ข้อมูลแน่น ถามอะไรรู้หมด หน้าตาการแต่งตัวดูแพง ออกแนวเด็กเนิร์ดจนไม่อยากเชื่อว่าจบมาจากวิทยาลัยช่าง ใบหน้าขาวใสดูน่ารักมากกว่าหล่อ และชอบโดนแอบมองทั้งจากสายตาผู้ชายและผู้หญิง เรียกได้ว่ามันดูดีสุดๆในกลุ่มละ เอาละ จบการอวยเพื่อนตัวเองแค่เท่านี้ ต่อจากนี้กลับเข้าเรื่อง เออ งั้นวันนี้แยกย้ายกัน ผมบอก bye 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 เสียงบอกลาพร้อมกับโบกมือไปมาของเพื่อนๆ ต่างพากันแยกย้าย ที่ห้อง ในหัวตอนนี้สลัดความคิดเรื่องของไอ้กระทิงโหด นั่นไม่หลุด ใบหน้าตอนที่มันทำหน้าดุๆลอยเข้ามายังความคิด แม่งเอ้ย ตามหลอกหลอนกูชิบ สรุปนี่กูจะหลอกมันหรือมันหลอกกูกันแน่วะ ผมได้แต่คิดในใจ แต่หากนั่นก็ยิ่งทำให้ผมวนเวียนคิดแต่เรื่องนั้นๆซ้ำๆ วนเวียนอยู่ในความคิดของตัวเองอยู่ไม่นาน ผมก็นึกอยากหาอะไรสนุกๆทำ เลยลุกออกไปข้างนอก ก่อนอื่นแวะไปหาเพื่อนข้างห้อง ที่ชอบแอบนอนดูซีรีส์อยู่ ตอนนี้เหรอ นอนแนบข้างดูไปพร้อมกับมัน มันยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมอยู่ ฮ่าฮ่าฮ่าก็ผมเป็นวิญญาณครับ ใช้อภิสิทธิ์ข้อนี้ให้คุ้มดิ แต่จะว่าไปไอ้เด็กนี่น่าจะอายุราวๆประมาณ 22 สังเกตได้จากชุดนักศึกษาที่ใส่กับใบหน้า เห็นว่าน่าจะชื่อกายครับ ก็แอบนอนเล่นห้องมัน บางทีตั้งครึ่งค่อนวัน ไม่ได้เสียมารยาทนะ แต่เหงาก็แค่นั้นน่ะ จะให้เห็นก็กลัวว่าจะโดนไล่ออกไป นอนดูกายมันทำนั่นนี่ไปมา บางทีก็เพลินๆดี แต่ตอนนี้เบื่อแล้วอะซีรีส์ไม่สนุกเลย และแล้วผมก็มาหยุดที่หน้าห้องเดิม ก็ห้องที่ไปเชิญหมอผีมานั่นแหละ จริงๆแล้ว มันไม่มีผีหรอกห้องนี้น่ะ ก็มีก็ผมนี่แหละ ที่แกล้งย้ายของไปมาสนุกดีนะครับ เพราะไอ้คนที่อยู่ห้องนี้มีกัน4คน พวกมันเป็นนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเดียวกันกับผมนั่นแหละ ไอ้โจ ไอ้คอน ไอ้มา แล้วก็ไอ้นิว พวกมันเป็นเพื่อนที่รักกันมากมาก มากซะจนเวลาผมแกล้งนี่ พากันแยกย้ายตัวใครตัวมัน ว่าแล้วก็ แต่เดี๋ยวก่อนนะ ยานอะไรที่ตรงประตูวะ ก่อนที่ผมจะค่อยๆเอื้อมมือไปลองแตะดูช้าๆ ไอ้บ้าเอ้ย ของปลอมโว้ย ได้ผลที่ไหนอ่ะ ก่อนที่ผมจะดึง ทิ้งลงตรงนั้นแหละ แล้วก็เดินทะลุประตูเข้าไปในห้อง และแล้วก็ต้องตกใจไม่เห็นยันอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แปะเต็มไปหมด โอ้ยนี่ คนมาทั้งสำนักเลยปะวะเนี่ย ยืนยิ้มอยู่ไม่นาน ก็เห็นไอ้สี่คนมันนั่งดูทีวี รายการตลกกันอยู่ เดี๋ยวมึงได้ตลกสมใจอยากเลย ว่าแล้วผมก็กดเปลี่ยนช่องไปทั้งที่สายตาของพวกมันยังคงจับจ้องรายการตลกอยู่ ไอ้เชี่ยคอน มึงเปลี่ยนช่องทำไมเนี่ย เสียงไอ้นิวหันไปว่าไอ้คอน คนที่อยู่ใกล้รีโมทที่สุดทันที กูเปล่านะ ไอ้คอนหันมาทำหน้างงๆ ใส่ไอ้นิว ทันทีหลังจากที่โดนกล่าวหา งั้นมึงไอ้โจ ไอ้นิวยังคงหาคนผิดต่อ ผมได้แต่นั่งหัวเราะอมยิ้ม กูก็เปล่า กูเล่นโทรศัพท์อยู่เนี่ย ไอ้โจว่าแล้วก็เงยหน้าขึ้นมามองไอ้นิว พร้อมปฏิเสธ กูก็เปล่า แล้วใครวะ มึงเหรอไอ้มา ไอ้มามันทำหน้าเสียๆ นั่นมันตลกมากซะจนผมยิ้มเหงือกบิด กูเปล่านะ กูนั่งดูอยู่เฉยๆเนี่ย ไอ้มาปฏิเสธ แล้วใครวะ ไอ้นิวพูดพร้อมกับเอื้อมมือมาหยิบรีโมท แล้วกดกลับไปที่ช่องรายการตลกเหมือนเดิม แต่สายตาเพื่อนๆมันตอนนี้แทบเหมือนจะหยุดหายใจ พอมันกดเปลี่ยนกลับไปยังรายการตลกเหมือนเดิม ผมก็กดเปลี่ยนช่องไปทั่วทันทีที่เห็นแบบนั้น พวกมันสี่คนก็ช็อกไป10 วินาที ก่อนจะพากันวิ่งตัวใครตัวมันออกไปจากห้อง พร้อมเสียงกรี๊ดดังไปทั่วทั้งชั้น ผมนั่งอมยิ้ม ก่อนจะหวังดีปิดทีวีให้มันเรียบร้อย แล้วเดินออกไป ผมเห็นมันนั่งกอดกันตัวสั่นอยู่ที่ชั้นหนึ่งที่หน้าล็อบบี้ เห็นแล้วตลกชิบ ก่อนที่ผมจะค่อยๆยื่นหน้าเข้าไปใกล้ หูของไอ้นิวและกระซิบทั้งที่มันไม่เห็นตัวผม ขอโทษนะ ผมพูดทั้งที่ท่าทางอมยิ้มเล็กน้อย ไม่เป็นไรครับ มันพูดออกมา ทำหน้าเสียๆน้ำตาคลอ นั่นทำให้เพื่อนๆมันค่อยๆหันมามองผม ทำหน้าเสียอีกรอบ แล้วไม่ทันไร พวกมันก็พากันวิ่งกลับไปยังห้องของพวกมันทันที สายตาของพนักงานและคนส่วนหนึ่ง พากันมองการกระทำพวกมันอย่างไม่เข้าใจนัก ผมเลยยกมือขึ้นมาดีดนิ้วไปหนึ่งที ไฟทั้งหมดกระพริบ แล้วหลังจากนั้นผมก็ทำให้สภาพของตัวเองเต็มไปด้วยเลือด และทำให้มองเห็นบ้างไม่เห็นบ้างสลับกันไป เท่านั้นแหละ พากันวิ่งตัวใครตัวมันไม่ต่างจากไอ้สี่คนนั้นเมื่อกี้เลย ยืนหัวเราะอยู่ไม่นาน ผมก็เดินออกมายังหน้าโรงแรม และเช่นเคย ว่าไงพี่ ผมยกมือขึ้นทักทาย วิญญาณที่โดนรถชน ยังจำที่ผมเล่าก่อนหน้านี้ได้ไหม เขาชื่อทิว หนุ่มพนักงาน อายุ 35 ปี ตอนมีชีวิตอยู่ เขาทำงานที่บริษัทแห่งหนึ่ง เป็นคนขยันมาก รู้ได้ไงอะเหรอ ผมเคยลองตามเขาไปดูเวลาที่เขาทำงานอยู่พักหนึ่ง ก่อนที่จะพลาดเกิดประสบอุบัติเหตุตอนกำลังจะออกไปทำงาน มีรถเสียหลักพุ่งเข้ามาชนแกอย่างจัง เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ สภาพนี่ดูไม่ได้เลย ขอโทษนะครับ วิญญาณของแกยังไม่ไปไหน ยังคงเดินวนเวียนสภาพเลือดอาบไปทั้งตัว กระดูกนี่หักไม่รู้กี่ชิ้น เดินขาลากอยู่แถวนี้ วันดีคืนดีก็มีคนพบเห็นแกบ้าง เอาซะกลัวกันหมด นี่พี่เลิกยึดติดได้แล้วนะครับ แล้วไปสู่สุคติซะ เดินแบบนี้ทุกวันไม่เบื่อหรอครับ อ้าวเงียบ เฮ้อ ยังคงไร้การตอบกลับเช่นเคย ผมสงสัยจริงๆ เมื่อไหร่พี่เขาจะได้สติสักที และหลุดพ้นจากที่นี่ สาเหตุที่แกเป็นแบบนี้ก็คงเพราะแกตายอย่างไม่ทันตั้งตัว วิญญาณออกจากร่างโดยที่ไม่ทันได้ตั้งสติใดๆ ทำให้แกสูญเสียการรับรู้สิ่งรอบตัว และวนเวียนอยู่ตรงนี้ซ้ำๆ ต่อไปจนกว่าแกจะรู้สึกตัว ด้วยที่ว่าไม่รู้จะไปไหน เลยเดินออกไปเรื่อยๆ จนมาถึงสวนสาธารณะ ที่ไม่ไกลจากโรงแรมมากนัก ผู้คนมากหน้าหลายตา บ้างก็เดิน วิ่ง หรือแม้แต่นั่งชิวๆ แล้วแต่ว่าจะทำอะไร ผมเดินมานั่งยังม้านั่งตัวหนึ่ง ที่ยังไม่มีใครจับจอง นั่งดูการใช้ชีวิตของแต่ละคนมันช่างน่าอิจฉา ผมไม่มีโอกาสที่จะได้เติบโต แก่ชรา หรือแม้แต่ทานอาหารที่อร่อยๆ รอยยิ้มที่สนุกสนาน น้ำตาที่เจ็บปวด ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่พวกเขา มีมันอยู่กับตัว แต่หากนั่นไม่ได้มีคุณค่าอะไรเลยสำหรับพวกเขา และที่สำคัญ สิ่งที่ผมไม่อาจจะมีมันได้คือ ความรัก การที่ได้รักใครสักคนและถูกรักมันเป็นยังไง ผ่านมาตั้ง100กว่าปีแล้ว ผมไม่เคยได้สัมผัสมันเลยแม้แต่น้อย จิตใจที่โหยหาต่อสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ยึดติดผมเอาไว้ในความเหงา ความเหงาที่ไม่มีใครเลยที่จะเข้าใจ นั่งคิดอยู่สักพักก็มีผู้ชายรูปร่างหน้าตาคุ้นเคย นั่งลงยังมานั่งตัวยาวข้างๆผม นั่นคือไอ้กระทิงโหด ผมมองใบหน้าหล่อเหลานั่น ที่ตอนนี้เจ้าตัวใส่ชุดแต่งกายที่บ่งบอกว่าเขาเองนั้นมาวิ่งที่นี่ ก่อนที่เจ้าตัวจะยกกระดกน้ำขึ้นดื่ม ผมมองการกระทำนั้นอย่างนิ่งอึ้ง ท่าดื่มน้ำมันช่างเซ็กซี่ เดี๋ยวนะ ผมคิดอะไรอยู่เนี่ย ก่อนที่จะได้สติ หรือมันจะเห็นกูวะ นี่พี่ทิง เงียบ เจ้าตัวยังคงเงียบไม่ตอบโต้อะไร ไอ้กระทิงโหด ยังคงเงียบต่อ นั่นทำให้ผมรู้ว่าการที่เขามานั่งอยู่ตรงนี้นั้นเป็นแค่เรื่องบังเอิญ ก่อนที่ผมจะปล่อยลมหายใจยาวออกมาอย่างสบายใจ นั่งทบทวนตัวเองอยู่สักพัก ดีเหมือนกัน มีคนให้พูดให้ระบาย ในเมื่อเขาเองก็มองไม่เห็น แล้วก็ยังนั่งอยู่ตรงนี้ ดีเหมือนกัน ผมจะได้ไม่ต้องนั่งคนเดียว พูดคนเดียว อ้อ ผมลืมอธิบายไปนะครับ ตอนนี้ผมทำให้ตัวเองนั้น ไม่สามารถมีใครเห็นผมได้ นั่นจึงทำให้พี่ทิงก็ไม่น่าจะเห็นผมเหมือนกัน นี่พี่ทิง ผมเรียกแบบนี้ได้ปะ ผมพูดพร้อมกับหันหน้ามองคนที่ตอนนี้นั่งเงียบอยู่ มองตรงไปยังกลุ่มคน 2-3 คนที่กำลังหัวเราะด้วยแววตาไม่แสดงความรู้สึกมากนัก พี่รู้ปะว่าการที่อยู่แบบนี้มันเหงาและเดียวดายมาก มันเคว้งคว้างและหวาดกลัว บางทีผมก็คิดถึงช่วงเวลาที่ผมมีชีวิตอยู่นะ ผมยังไม่ได้ใช้ชีวิตของตัวเองเท่าไหร่เลย ทั้งที่ผมก็พยายามมากขนาดนั้นแล้ว นี่พี่รู้ปะ เมื่อก่อนนะ ตอนที่ผมมีชีวิตอยู่ ก็เอาแต่ใช้ชีวิตไปวันๆ ผมเสียดายเวลา ผมยังไม่เคยเจอความรักดีๆเลยสักครั้งอ่ะ เอาจริงๆ ยังไม่ได้เปิดซิงเลย ฮ่าฮ่าฮ่าพี่ว่าตลกปะ ตอนนี้ผมอายุ 144 ปีละ ยังไม่เคยมีแฟนเลย อยากมีคนที่ไปไหนมาไหนด้วยได้ อยากมีคนให้ปกป้องดูแล อยากมีคนที่เข้าใจเรา อยากเดินจับมือกันไป อยากหัวเราะด้วยกัน อยากทำอะไรด้วยกัน พูดไปผมก็กลับมองหน้าพี่กระทิงไป ที่เจ้าตัวยังไม่แสดงความรู้สึกหรือได้ยินอะไร นั่นคงเพราะผมไม่อยากให้เขารู้นั่นแหละ ขอบคุณที่นั่งฟังผมนะครับ ถึงพี่จะไม่ได้ยินก็เถอะ พูดแล้วผมก็ยิ้มอย่างจริงใจที่สุดออกไป บอกแล้วผมเป็นผีนิสัยดีนะ พูดจบ ผมก็แหงนหน้ามองท้องฟ้ายามเย็น เสียงนกร้องที่ทำให้เหงายิ่งกว่าเดิม เมื่อผมหันกลับไปมองคนที่นั่งข้างๆเมื่อครู่ ก็เห็นเจ้าตัวเดินไปแล้ว ก่อนที่ผมจะนึกอะไรสนุกๆได้ และเดินตามไอ้พี่กระทิงโหดไปเรื่อยๆ ว้าว อยู่ที่นี่เองเหรอ ผมเดินมาหยุดเมื่อเดินตามกระทิงโหดมันมา ได้สักพัก ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่ามันอยู่ไม่ไกลจากที่ที่ผมอยู่มากเท่าไหร่นัก ก่อนที่ผมจะก้าวเท้าเข้าไป ก็ต้องกระเด็นออกมา โอ๊ย ผมล้มลงนั่งอยู่ที่พื้น เพราะเหมือนจะมีอะไรสักอย่างผลักผมไว้ ก่อนที่จะปรากฏชายแก่คนหนึ่ง นี่เจ้าจะเข้ามาที่นี่ทำไม ตามคนผู้นั้นมาทำไม เสียงชายแก่ถามผมทันทีหลังจากที่ปรากฏตัวยืนชี้หน้าผมอยู่ เจ้าที่สินะ นี่ตาอยู่ที่นี่มานานแค่ไหนแล้ว ผมถาม300 ปี คนแก่ตรงหน้าตอบ ถึงว่าล่ะทำไมผมถึงสู้ไม่ได้ เจ้าเป็นใคร มาที่นี่ทำไม ตายังคงถามคำถามอีกครั้ง ใจเย็นครับตา ผมอยู่ฝั่งนู้นน่ะ ไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไร แค่เดินตามมาดูคนที่รู้จักเท่านั้น ผมตอบ เป็นวิญญาณก็อยู่ส่วนวิญญาณ การที่เจ้าไปยุ่งวุ่นวายกับมนุษย์ มันไม่ควร ผมรู้ แต่ผมแค่เดินตามมาเอง ก่อนที่ผมจะพยายามเดินเข้าไปอีกครั้ง แล้วก็ต้องกระเด็นกลับออกมา อ๋อ สาเหตุเพราะที่ตรงนี้คือสถานที่ที่ผูกเขาเอาไว้ จึงมีฤทธิ์มากเป็นพิเศษ ผีเจ้าที่อย่างพวกเราจะแข็งแกร่งมากเมื่ออยู่ในอาณาเขตของเราเอง เพราะจะมีหน้าที่คอยห้ามไม่ให้ผีตนอื่นเข้ามาบุกรุกเป็นอันขาด นั่นคือกฎเหล็ก จริงๆ ผมมองว่านั่นเป็นคำสาปที่ผูกติดกักขังเราเอาไว้มากกว่า แต่จะมีบางกรณีที่สามารถผ่านเข้าไปได้ เช่นกุมารหรือวิญญาณที่ได้รับอนุญาตจากบุคคลด้านในให้สิทธิ์ ที่เราก็จะไม่สามารถทำอะไรได้ กลับไปที่ของเจ้าซะ ข้าไม่สนหรอกว่าอยู่ข้างนอกคนผู้นั้นจะเป็นเช่นไร แต่เมื่อเข้ามาแล้ว เขามีหน้าที่คุ้มครองให้ปลอดภัยในสถานที่นี้ กลับไป ก่อนเสียงตะคอกจะดังจนผมกระเด็นกลับมายังโรงแรมที่ผมพักอาศัย <laughs> ตาคนนี้ฝากไว้ก่อนเถอะนะ ผมได้แต่หัวเราะกับตัวเองก่อนจะถอดใจเดินกลับขึ้นห้องของตัวเอง ในใจยังคงแอบเสียดายที่อดตามไปแกล้งไอ้กระทิงโหด ฝากไว้ก่อนนะ ผมได้แต่ยืนสบถกับตัวเองในใจ นึกเสียดายที่อดเข้าไปยังคอนโดไอ้กระทิงโหด